AIS Fibre Home Network Solution นวัตกรรมเน็ตบ้าน ด้วยเทคโนโลยีการเดินสายเคเบิลใยแก้วโปร่งใสครั้งแรกในไทย ส่งตรงอินเทอร์เน็ต 1 กิก แรงทั่วทุกห้องของบ้านคุณ โดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้บริการเหนือระดับการันตีคุณภาพตรงเวลาแบบครบวงจร ตั้งแต่การสำรวจและกำหนดจุดติดตั้งภายในบ้านอย่างละเอียด เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณอย่างทั่วถึง ด้วยสายเคเบิลใยแก้วโปร่งใส นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากผู้นำด้านเทคโนโลยีระดับโลก และอุปกรณ์ติดตั้งล้ำสมัย ที่จะหลอมสายเคเบิลใยแก้ว ประสานเป็นหนึ่งเดียวกับตัวบ้านอย่างกลมกลืน ดำเนินการติดตั้งอย่างมืออาชีพ ตั้งแต่การตรวจสอบและเตรียมแนวเดินสายอย่างพิถีพิถัน การติดตั้งสายเคเบิลใยแก้วโปร่งใส ตามแนวเดินสายที่ถูกออกแบบมาอย่างดี ให้เข้ากับตัวบ้านอย่างแนบเนียน จนคุณไม่สังเกตถึงความแตกต่างหลังการติดตั้ง พร้อมตรวจสอบคุณภาพสัญญาณทุกจุดหลังการติดตั้งทันที ให้คุณมั่นใจได้ในประสิทธิภาพของเทคโนโลยีและทีมงานของเรา สัมผัสประสบการณ์ดิจิทัลที่ไม่เหมือนใครกับ AIS Fibre Home Network Solution เน็ต 1 กิก แรงทุกห้องของบ้าน จากผู้ให้บริการนวัตกรรมเน็ตบ้าน ด้วยเทคโนโลยีการเดินสายเคเบิลใยแก้วโปร่งใส รายแรกในไทยจาก AIS Fibre